วิธีการปิดรับแท็กใน เฟซบุ๊ก แบบอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้กดไปที่เมนูแถบเครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าเมนู และกดไปที่การตั้งค่าหรือว่าสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาบนค่ะ เลื่อนลงมานะคะด้านล่าง มองหาคำว่าโปรไฟล์และการแท็กค่ะ แล้วก็กดเข้ามาเลย แล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มองไปที่คำว่าการตรวจสอบ ต้องการตรวจสอบแท็กที่ผู้คนเพิ่มไปยังโพสต์ของคุณก่อนที่แท็กจะปรากฏใน เฟซบุ๊ก หรือไม่ ให้กดเปิดไปเลยค่ะ อีกอันหนึ่งก็เปิดเหมือนกัน ก็คือทุกครั้งที่เพื่อนของเราใน เฟซบุ๊ก มีการแท็กโพสต์หรือข้อความอะไรมาหรือว่ารูปหรือคลิปวิดีโออะไรมาก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าเอาไว้เนี่ยแท็กเหล่านั้นและโพสต์เหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกแท็กแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราหรือว่าหน้า เฟซบุ๊ก ของเรา ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ